สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพามาดูที่ดินเนินเขากันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เนื้อที่ดินนะคะมีทั้งหมด 5 ไร่ 3 งาน กับอีก 20 ตารางวานะคะ ตอนนี้เราตั้งขายอยู่ที่ตารางวาละ 3,000 นะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคน ถ้าอยู่ณที่ดินเนี่ยเราก็จะมองเห็นภูเขานะคะ ที่ตั้งนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะอยู่หลังตลาดแม่มาลัยอำเภอแม่แตงนะคะ ขับเข้ามานะคะ จากถนนหลักประมาณ 6 นาทีนะคะ ใกล้ๆค่ะโลตัส 5 นาที ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้านับจากสนามบินก็ประมาณ 43 กิโลนะคะ เดินทางมาทางแม่ริมนะคะ แล้วก็จะเจออำเภอแม่แตงนะคะ มาค่ะ เรามาดูในพื้นที่กันนะคะ อันนี้เป็นภาคสนามนะคะ เราลงพื้นที่ถนนจากถนนคอนกรีตเข้ามานะคะ ก็ประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะกลายเป็นถนนลูกรังนะคะ เข้ามาในที่ดินนะคะ รูปผืนที่ดินก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ภายในพื้นที่ดินนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการเคลียร์ริ่งเนาะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็หญ้าขึ้นประปรายนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนร้านกาแฟรีสอร์ทได้สบายๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ อยู่ใกล้รีสอร์ทดังๆนะคะ ภูแสงทอนโฮมสเตย์แม่แตงโฮมสเตย์อะไรพวกนี้นะคะ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านรีสอร์ททั้งหมดเลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นเนิน slope นะคะ ประปรายด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับ renovate ทำเป็นบ้านสวนได้อย่างสวยเลยนะคะ นี่ก็จะมีต้นไม้ไผ่นะคะ อยู่ล้อมรอบตรงถนนนะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณ 100 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งโซนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเนิน slope นะคะ ลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ราบเรียบนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถูกฝากขายจากเจ้าของโดยตรงนะคะ สามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยจ้า ติดต่อทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ